สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เกิดข่าวคราวนะครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยพอสมควรครับ ของการปลดโค้ชนะครับทาคายุกิ นิชิกายะเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดU23 ไปนะครับ ด้วยเหตุผลการคุมทีมที่พ่ายแพ้ถึง 5 นัดนะครับ ได้แก่แพ้ UAE 0-1 แพ้กาตาร์ 1-2 แพ้โครเอเชีย 1-3 ในทัวร์นาเมนต์โดฮาคัพแล้วก็มาอุ่นเครื่องที่บ้านเรานะครับ แพ้ฮ่องกง 2-3 แล้วก็แพ้ UAE 1-2 นะครับ โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับ ก็ได้แต่งตั้งโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล มาคุมทีมแทนนะครับ และนะครับ BTS ได้รายงานว่าทีมงานจะประกอบไปด้วยนะครับ โค้ชโชคนะครับ โชคทวีพรหมรัตน์ธนพัฒน์ณท่าเรือพันษามีสัตธรรมนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เดิมทีนะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยจะให้นิชิกายะเนี่ยคุมทีมจนถึงศึกชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปี 2025 ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียทว่านะครับโปรแกรมต่อไปเนี่ยคือชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายนนะครับซึ่งอยู่ในช่วงใกล้ๆกับฟุตบอลคิงคัพเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้โค้ชวังนะครับมีเวลาเตรียมทีมในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเพียง 1 เดือนเท่านั้นนะครับ จึงมีการตัดสินใจนะครับเปลี่ยนโค้ชในวันนี้ ซึ่งนะครับการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้ทางสมาคมต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับนิชิกายะประมาณ 1-2 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้นิชิกายะคุม AFF หรือชิงแชมป์อาเซียนนะครับจนจบก็จะไม่ต้องเสียเงิน แต่ว่าคงจะมีเหตุผลแล้วครับในการที่จะต้องรีบเปลี่ยนให้เวลาโค้ชวังในการคุมทีมนะครับ ทั้งนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดรอการยืนยันอย่างเป็นทางการนะจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ยังไม่ใช่ Official นะครับ ซึ่งโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยน้องๆที่อายุยังไม่ถึง 20 ก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนักนะครับ ล่าสุดเขาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชลบุรี FC นะครับโค้ชวังเนี่ยเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่เป็นที่รู้จักกันมายาวนานนะเป็นนักเตะฝีเท้าดีนะผมก็ดูโค้ชวังมาเรื่อยและชอบฝีเท้าโค้ชวังด้วย โค้ชวังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมปี 1998 โดยการทำประตูจากการยิงฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษนะครับ อย่างสวยงามทำให้ทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้2ประตูต่อ1ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะ อันนั้นเป็นแมตช์ในความทรงจำเลยนะครับสำหรับโค้ชวังนะครับเคยคุมทีมมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีโปลิสเทโรหนองบัวพิชยะพีทีประจวบนครปฐมยูไนเต็ดชัยนาทฮอร์นบิลนะครับหลายๆทีมครับก็มีประสบการณ์พอสมควรภายในประเทศของเรา นะครับการขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งนี้นะพอได้ทราบข่าวคราวก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากครับแฟนบอลก็บอกว่ากลับสู่วังวนเดิมหรือเปล่านะครับวนลูปเดิมเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยโค้ชต่างประเทศจะมาทำงานในไทยระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็โดนปลดพอปลดแล้วก็โค้ชไทยขึ้นมาเสียบจากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกแล้วก็วนมาใช้โค้ชต่างประเทศอีกนะครับเป็นวงจรเดิมหรือเปล่านะครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากครับ ก็ผมเองนะครับคิดว่านะโค้ชวังเนี่ย ต้องลองให้โอกาสพิสูจน์ฝีมือดูครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ของ U23 เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันภายในนะตัวนี้เราคงคิดว่าใช้ โค้ชที่รู้จักนักเตะก็จะดีแต่ว่าก็เสียดายนะวิธีการนำทีมของนิชิกายะนะครับเขามีการทำทีมที่ดี นะครับแต่เรื่องตัวผู้เล่นเขาพลาดนิดนึงนะอย่างที่ผมบอกอะนะครับเขาไปดึงเอราวัณมานะครับแล้วเขาก็ดันคณะคำยกกับชานนท์ธรรมมาขึ้นไปให้อิชิตัวนี้พลาดที่สุดครับ ผมบอกไว้เลยครับ การขาดชานนท์แล้วการขาดคณะเนี่ยทำให้ทีม U23 ของโค้ชนิชิกายะซึ่งเคยโชว์ผลงานได้ดีนะถึงแม้จะไม่ชนะที่โดฮาคัพ เพราะว่าเล่นกับทีมอย่างโครเอเชียทีมอย่าง กาตาร์อย่างนี้ครับทีมระดับสูงก็อาจจะแพ้นะแต่ว่าฟอร์มดีเพราะมีตัวจักรสำคัญก็เนี่ยคณะคำยกเสกสรรราตรีพวกนี้แหละครับยศกรบุรพา แล้วก็แดนหลังเขาก็มีเนี่ยฮะมีชานนท์ธรรมานะที่เด่นมากแต่จู่ๆก็ดันขึ้นชุดใหญ่เลยครับอย่างที่ไม่ควรดันขึ้นมาเป็นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นะครับ ก็ทำให้นะครับมาพ่ายแพ้ฮ่องกง นะครับเสียท่าฮ่องกงในบ้านตัวเองตัวนี้หนักเลย นะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้โดนปลดนะเท่าที่ผมมองดู แล้วก็นะครับผมติดตามดูข่าวเกี่ยวกับการปลดโค้ชนิชิกายะมาหลายเพจนะครับเพราะว่าอยากได้รายละเอียดไปเจอคอมเมนต์นะครับของแฟนบอลซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ผมจะไปอ่านให้ฟังนะครับแต่ไม่ขอกล่าวนามถึงท่านผู้คอมเมนต์นะครับถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับ ท่านคอมเมนต์บอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่าตามความเห็นของผมนะจะไปปิดกั้นเด็กท้องถิ่นที่เล่นในลีกภายในประเทศทำให้มีโอกาสติดทีมชาติ แต่ตรงกันข้ามครับเพียงแต่การพัฒนาเยาวชนผ่านระดับอายุต่างๆก็เพื่อผลักดันให้พวกเขาเป็นนักเตะอาชีพในอนาคต และเป็นอาชีพจริงๆเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมีรายได้สูง แต่จะเป็นอย่างที่หวังอย่างนี้ได้หรือไม่ต้องให้พวกเขาออกไปลีกต่างประเทศที่มีระดับฟุตบอลสูงกว่าลีกไทย และหากพวกเขาทำได้จนได้รับความไว้วางใจจากสโมสรต้นสังกัด นั่นจึงเป็นโอกาสต่อมาที่พวกเขาจะได้ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติชุดใหญ่ เราต้องประเมินในระดับฟุตบอลและแบ่งแยกเกรดฟุตบอลออกให้ได้ก่อน ส่วนตัวผมเจ็บปวดใจมากในคราวเรียกซินวาแม็กเซสนะครับวันได้คิดจากแมนยูมาอยู่กองหน้าตัวโดเดในเยาวชนยุค U17 เจ็บปวดมากกับการเรียกเอราวันกาดิเย่มาเล่นU23 เปรียบแล้วมันเหมือนน้ำน้อยที่ไม่สามารถจะทำประโยชน์อะไรได้ เพราะระดับเกรดฟุตบอลมันต่างกัน มันไม่เหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่นะครับ หากเรียกเอราวันมิเกลสัน พาสเค ฟินบาว คอนสเตเบิล จูดเบล สคอกมา มาร่วมเล่นกับนักเตะเกรดเอเชียอย่างโจนาธาน สุประโชค สุพนัท เจชนาทิพย์ เบนเดวิด ฟรองก์ปรเมศ เปรียบก็เหมือนเป็นน้ำที่มากขึ้นเอามาใช้ได้จริง โค้ชอย่างอิชิก็เพียงแต่วางแผนการเล่น วางแท็กติก ซึ่งใช้เวลาเพียง 5-6 วันก็พร้อมใช้งาน ไม่ใช่หยิบเอายังบัตรดาวรุ่งมาทดสอบเพื่อพัฒนาในทีมชุดใหญ่ อย่าลืมเป็นอันขาดว่าเราพลาดท่าตกรอบเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เราจะว่างเว้นเกมเมเจอร์ของฟีฟ่าไปปีกว่าเลยนะครับ โอ้โหครับ ผมอยากจะอ่านชื่อท่านเหลือเกินนะครับ คน คอมเมนต์นะ ผมดีใจมากครับ ถ้าเกิดท่านคิดได้เองเนี่ยท่านคือสุดยอด แต่เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ผมพยายามผมหายเหนื่อยเลยครับ เพราะผมไปเจอข้อความนี้ในเพจอื่น นะแล้วก็ท่านเองก็ไม่เคยมาคอมเมนต์ในเพจผม เพราะสิ่งที่ท่านพูดมันเป็นสิ่งที่ผมพูดมาอย่างเหนื่อยยากแสนสาหัส และเป็นข้อความที่ได้ใจความสมบูรณ์มาก นะครับ ผมอยากให้ข้อความนี้เป็นข้อความที่อยู่ในใจแฟนบอลทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับคือเว นะครับ ให้นักเตะไปวนมาจากต่างประเทศก่อนนะ แล้วก็ดึงนักเตะจากยุโรปเข้ามาเยอะๆนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะไทยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นน้ำมาก มันจะทำให้อิชิลงแท็กติกง่าย ไม่กี่วันก็สามารถเตะได้เลย และไม่ต้องไปกังวล โดยเฉพาะไม่ต้องกังวลว่าเด็กไทยจะไม่ได้เตะ มันจะพัฒนาเองโดยอัตโนมัติครับ เรื่องนี้มันเป็นทฤษฎีที่ผมมั่นใจมากๆนะครับ คอมเมนต์เล็ก ๆ เหล่านี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ที่เราจะต้องพิจารณานะว่าใครคอมเมนต์จากใจแค่ไหน นะครับ คนที่คอมเมนต์แบบนี้คือคนที่เข้าใจฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง นะครับ คนที่ดูบอลมาแล้วไม่เปลี่ยนความคิดจะไม่มีทางคิดแบบนี้ได้ นะครับ และถ้าเกิดว่าท่านเคยมาฟังคลิปผมแล้วคอมเมนต์ได้แบบนี้ ผมดีใจที่สุด เพราะมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของท่านและท่านก็มีความคิดเห็นตรงกับผม ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของเรานะครับ อันนี้ผมดีใจนะครับ อันนี้ตรงมากคอมเมนต์นี้นะ แล้วก็ ส่วนคอมเมนต์ที่พูดออกมาแล้วเข้าใจเพียงครึ่งเดียวหรือมองเห็นภาพฟุตบอลไม่ชัดเจนเนี่ย ผมอ่านเที่ยวเดียวผมก็รู้เรื่องแล้ว นะครับ แต่ผมก็ดีใจนะมีเพื่อนๆหลายๆคนในช่องผมนี่เข้าใจเรื่องนี้ ครับอยากจะอ่านชื่อท่านเหลือเกินครับ ถ้าท่านคอมเมนต์นี้ ในช่องผมเนี่ยผมจะอ่านชื่อเลย แต่เนี่ยท่านคอมเมนต์อยู่ที่อื่นนะก็โดยมารยาทผมขอยกข้อความที่น่าสนใจนี้ มาอ่านซ้ำให้เพื่อนๆฟังโดยเฉพาะท่านที่ยังไม่เคยฟังช่องผมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาขยายกันนะในคลิปคืนนี้
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร